สวัสดีเพื่อนๆ นี่คือสวนวาสนา ในพื้นที่ 1 ไร่ ทำสวนผสมผสาน นี่ หลักๆ ก็จะปลูกข่าตะไคร้ แล้วก็แซมด้วยต้นยางนา นี่สระเลี้ยงปลา น้ำเต็มเลย สวนวาสนา สวนผสมผสาน ทำในพื้นที่ 1 ไร่ พามาอัปเดต หลังจากที่พ่อฉีดฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่นมสด นี่ ข่าตะไคร้ นี่ต้นหมากเม่านะครับ สวนของเราออร์แกนิกมาก ดูจากใบก็รู้ พรุนเชีย ยางนา ข่า พาชมบรรยากาศสวน นี่ต้นสัก ออร์แกนิกมากเพื่อนๆ ธรรมชาติล้วนๆ ของแท้ใบต้องขาดลุ่งลิ่ง ส่วนมากเราก็จะปลูกกล้วย ปลูกข่า เอาไว้กิน